สวัสดีค่ะ ตอนนี้ มาอยู่ประเทศไทยได้ สองวันแล้วค่ะ วันนี้คือวันที่สอง คือจะบอกว่าอากาศที่ประเทศไทย ร้อนมาก ร้อนแบบ คือผื่นขึ้นเลย คิดถึงบรรยากาศ แล้วก็อากาศที่เกาหลีที่ประมาณ สิบแปดสิบเก้า องศาเนาะ คืออยู่ไทยนี่คือแบบร้อนมากดู อันนี้ก็คือเพิ่งออกไปซื้อของเข้าห้องค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวห้องพักที่อยู่นะคะ คือ ได้เช่าคอนโด ไว้หนึ่งเดือนนะคะ นี่ก็คือ บรรยากาศคอนโดนะคะ อันนี้บรรยากาศข้างนอกแดดร้อนมาก ก็จะมี โซฟาให้นะคะ แล้วก็ มีซกซิงล้างจาน ไมโครเวฟ แล้วก็ มีแอร์ แล้วก็ที่นอน ที่นอน ที่นอนตัวนี้ คือพี่เตรียมไว้ให้นะคะ ก็จะมีผ้าปูที่นอน ผ้าห่ม แล้วก็ หมอน พี่เขาก็เตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีหมอนอีกใบหนึ่งนะคะ ที่พี่เขาก็เตรียมไว้ให้ ตู้เสื้อผ้า อันนี้คือเราเช่าพี่เขาระยะสั้นนะคะ อันนี้คือสนิทกันก็เลยแบบ พี่เขาก็เลยเตรียมให้ ห้องน้ำ แล้วก็ห้องอาบน้ำ ห้องก็จะรกหน่อย อันนี้คือ แม้กระทั่ง ผ้าเช็ดเท้านะคะ พี่เขาก็เตรียมไว้ให้ อันนี้กระเป๋าคือรกมากยังไม่ได้เก็บ อันนี้คือ คือสำอางพวกอะไร ก็คือยังไม่ได้เก็บเหมือนกัน น้ำพี่เขาก็เตรียมไว้ให้นะคะ เพราะว่าจะ หาพัดลมมาใช้ตัวหนึ่งเพราะเปิดแอร์ทั้งวันก็ไม่ไหว นี่เพิ่ง ไปช้อปปิ้งมา ไปซื้อของมา เพราะว่า เพราะว่าเสื้อผ้าเราไม่ได้เอาเอามาจากเกาหลีน้อยมาก น้อยมากจริงๆ อันนี้ก็คือเสื้อตัวเดิมที่ เห็นที่ที่เห็นที่เกาหลีที่แบบว่า ใส่ เสื้อตัวนี้ก็คือเสื้อตัวที่ เห็นไทยลงคลิปบ่อยมาก เราก็ยังเอามาที่ที่ไทยนะคะ ไปช้อปปิ้งมานะคะ ไปซื้อของใช้มาแล้วก็ ก็ได้ทิชชู่ มานะคะ แลกซื้อมาที่วัตสัน แล้วก็อันนี้ยำมาม่า แล้วก็ชานม ชานม ก่อนจะกลับมาไทยก็จัดกงฉาไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือก้อยเนาะ แล้วก็จะมีพวก มาร์กหน้าที่แบบ ไม่ได้หิ้วมาจากเกาหลี นี่นะคะมาร์กหน้า เราก็ไปซื้อเสื้อมาซื้อยืดมา ซึ่งมันลดราคามันเป็นเสื้อ เสื้อผู้ชายมันลดราคาเหลือร้อยร้อยเก้าเก้านะคะของ ของ เอช แอนด์ เอ็ม อันนี้ แล้วก็ ซื้อ เสื้อยืดมาอีกตัวนึง เขาก็ อีกตัวนึง โอป้าดูคลิปนี้แล้วโอป้าน่าจะแบบว่า ไปช้อปปิ้งอะไรเยอะจังเลย แล้วก็เสื้อเสื้อใส่นอนเนาะ เสื้อแขนสั้น มา ตัวนึง โดนดุแน่นอน แล้วก็ก็จะมีพวกแบบครีมนะคะ ที่เราก็ไม่ ไม่ได้ห่อมาจาก เกาหลีเลย พวกนี้ แล้วก็ ไปซักก่อนเนาะ ซักก่อนซักก่อน เก็บใส่ถุง วันนี้ก็ไม่ได้ก็ออกไปแค่ ซื้อของเข้าบ้านนะคะวันนี้ก็คงจะพักอยู่ ที่ห้องแล้วก็ติวหนังสือสัก สองสามชั่วโมงแล้วก็ พักผ่อน พรุ่งนี้เรามีนัดจะไปเจอเพื่อนที่ทำงานเก่านะคะ เรา จะค่อยๆ กินอาหารไทยให้หนำใจหนึ่งเดือนกับการอยู่ไทยกับอากาศร้อนๆคิดถึงเกาหลีจะแย่อยู่แล้ว อยากที่ใจจริงเราอยากกลับอยากกลับแล้วเพราะว่ามันร้อนเนาะ ชีวิตเงาๆที่ อยู่ไทย คนเดียว ไม่มีโอป้าให้แกล้ง ฝากกดติดตามกด subscribe หรือกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ